เอาแล้วนะและในวิดีโอนี้ครับผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดู การยก เขาเรียกว่าการยกใน construction นะผมการยกปูนใน construction โดยใช้รถเครนนะผม วิดีโอที่แล้วเรายกฝั่งนี้ครับทุกคนเดี๋ยววิดีโอนี้เราจะไปยกฝั่งนู้นครับไป เอาละ แม่ต้อง วิ่งกลับไปกลับมาอีก ไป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  ปึ๊บเอาละเราต้องเดินข้ามไปฝั่งนู้นว่ะทุกคน เอ้าอะไรของมันวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ช่างมันเถอะ เฮ้ยแล้วไอ้พวกนี้มาขวางทางได้ไงเนี่ยอย่าขวางดิโอ้โห เว้ยหนอ ชึบ คือรถไอ้พวกนี้ผมจะไว้ฝั่งนี้หมดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพวกนั้นก็ไว้ฝั่งนู้นนะครับ ไม่แน่ผมอาจจะ ต้องเช่าเครน2คันนะเนี่ยผมว่าผมเอามา2คันเลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่ต้องย้ายไปย้ายมาว่ะทุกคน คันนี้ก็ให้ไว้อยู่ตรงนี้ไปเลยคันนั้นก็ไว้ฝั่งนู้นไปเลย ทุกอย่างเป็นแบบคูณ2ไปเลยอะเนาะ มาผมรวยอยู่แล้ว คือต้องบอกไว้ก่อนว่าเครนเราเช่ามานะทุกคน เช่ามานะครับเราไม่ได้เอ้าเต็มอีก ทำไมรถเราเต็มอย่างนี้วะเนี่ย รถอะไรที่ไม่ได้ใช้ว่าเกรเดอร์คืน รถดำคืนไปก่อน เดี๋ยวค่อยเช่า รถปูน แต่ว่าเราใช้หมดเลยอะโอเคเอาแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง เฮ้ยไม่ใช่วับ โอเคเราไม่ได้ขับรถขุดหลายคลิปแล้วท่านผู้ชม โอเคครับผมไป2คันเลยนะ ผมล่อ2เลยนะ ผมไม่เอาคันเดียวนะครับ ผมจัด2ไปเลย มา เราต้องวิ่งอ้อมไปว่ะทุกคน โอเค ปึ๊บ ทำไมรถมันวิ่งช้าอย่างงี้วะ เอาละไปเลยยู ผมต้องตรงอู้ตรงยาวเลยนี่หว่าโอ้ว้าวตรงยาวเลยนี่หว่า ตรงยาวเลย ตรงยาวเลยนะครับ ยิงยาวๆยิงยาวๆยิงยาวๆยาวๆยาว ยาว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  เฮ้ยหลบหน่อย ใครตัดหน้าผมพร้อมชน นั่นแหละ ยิงเอายาวครับผม ยาวไปครับ จืบยาวไปยาวไปเพราะว่าเราต้องข้ามคลองไปฝั่งตรงข้ามนะครับ อย่านะอย่ามีใครตัดหน้านะ ไม่ใช่รถสายน้ำนะเนี่ยรถเครนนะเนี่ย โอ้ยเราไปเลี้ยวซอยหน้าก็ได้นี่หว่า ผมว่าหมู่บ้านแถวนี้นะที่ผมพูดไว้นะไม่ค่อยดีครับทุกคนเพราะว่ามัน คือโรงโม่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมโรงเหมืองโม่อยู่ตรงเนี้ยรถวิ่งเข้าออกเต็มอะแล้วฝุ่นเต็มอะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ไป แต่ว่าหมู่บ้านเขาสวยดีนะ สวยดีมาก Shopee อะไรวะนะ Shopee ไม่เกี่ยวดิ Shopee ไม่เกี่ยวเลย เฮ้ย Shopee ไม่เกี่ยว ถึงแล้วถึงแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะจอดไว้ข้างบนเลยนะครับสำหรับรถคันนี้เนาะ คันนั้นเราจอดไว้ข้างล่างจอดไว้ตรงถนน คันนี้ไว้ข้างบนลอย โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สองคันไปเลยอ่ะยิ่งใจจัดอ่ะ บอกไว้ก่อน รอดได้ไหม แวบมาเซียน จะหันหน้ามาฝั่งนี้นะครับ โอเคทุกคนมา ได้เวลายกแล้วครับผม จึ๊บยกดิ มา เฮ้ยไอ้สีน้ำเงินนี่คือแบบเหรอมันเป็นแบบใช่ปะ ใช่ปะทุกคนผมก็ไม่รู้เรื่องการสร้างสะพานอะไรอะไรนะครับ ยกดิ ชูปูระวังนะครับคนระวังนะระวังนะ ระวังเป็นอย่างสูงนะระวังนะ ระวังนะครับระวังนะครับคนข้างล่างระวังนะครับ คือแสดงว่าก็ต้องมีคน คอยมาต่ออยู่ตรงนี้เนี่ยคอยประกอบอยู่ตรงนี้เนี่ยใช่ปะ คนดูคิดว่าถึงปะเนี่ย ถึงปะเนี่ย อุ้ยถึงเฉยเหรอวะ อ๋อแสดงว่าเขาต้องมาต่ออยู่นี่ไง เอาเดี๋ยวลองแบบ วางแบบต่อดิ วางแบบที่เขาต้องต่อเอากดชิปแล้วก็หมุน ปึ๊บ เวลาเขาจะต่อเขาจะประกอบเขาจะต้องประกอบอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อนี่มันจะลงล็อกพอดีเลยว่ะท่านผู้ชม ปั๊บเรียบร้อยอ๋อแล้วก็เอาสีน้ำเงินนั่นไงถ้าเราย้ายรถคันนั้นมาเครนคันนั้นมาเราต้อง วิ่งย้อนกลับไปอีกนะเนี่ยโอ้โห ยังอยากซาด ดูดิ เป็นการสร้าง สวยสุดยอดมากท่านผู้ชมเอาทีนี้เราก็จะหดไอ้นี่กลับมานะครับ หดตัวเครนกลับมานะครับทุกคนเอาแล้วทำไมอันนี้มันเลื่อนได้อ่ะ ฮะ จืบ ผมกำลังหดเครนกลับมานะครับตอนนี้ กำลังหดกลับมานะครับ โอ้โหที่ปัดน้ำฝนมึงเอามาวางไว้อะไรตรงกลางเนี่ยลูกพี่ โอ้ย เหมือนเขาทำไม่เสร็จยังไงไม่รู้อะ ที่ปัดน้ำฝนบ้านไหนเขาไว้ตรงกลาง ไอ้นี่อย่างนี้วะ มาอันนี้สีฟ้าคืออะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ จวด มันคืออะไรอ่ะทุกคนอันนี้น่าจะเป็นเหล็กนะครับ เดี๋ยวผมพาลงไปดูใกล้ๆ อันนี้ก็เครื่องซะเหลือเกินนี่กิกะชิบหาย โอ้ยืดมาแล้วครับยืดมาแล้วครับ เป็นงานเปิดเมืองครับไม่ใช่เปิดเมืองเลยคล้ายๆงานเปิดเมืองอะเนาะ สร้างสะพานไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนี่ย อุ้ยเป็นเหล็กนะเนี่ย เป็นเหล็กจัดๆเลยว่ะ ข้างหลังนั่นคืองานเรานะครับงานใหญ่บักเอฟเลยนะท่านผู้ชมผมไม่แน่ใจว่างานเป็นงานอะไรนะครับ งานใหญ่จัดอ่ะ ใหญ่สัก ช่วยโอ๊ยไหนผมขออนุญาตดูนะว่ามันคืออะไรวะทุกคนโอ้เรามีเหล็กอันนี้ด้วยนะ มันคืออะไรวะเนี่ย เป็นเหล็ก โอ้ไว้สำหรับประกอบเหรอ น่าจะไว้สำหรับประกอบอ่ะทุกคน โอ้ไว้สำหรับแบบ เราเอาขันเหล็กตัวนี้ใส่แล้วก็เอาอุปกรณ์อื่นมาสวมใช่ไหม น่าจะใช่มั้ง ไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่แน่ใจนะ อ๋อเขาจะทำสะพานแขวนเหรอสะพานขึงเหรอ ใช่เหรอสะพานขึงเหรอเนี่ย เฮ้ย นี่ผมกำลังสร้างสะพานขึงให้ประชาชนใช้อยู่นะทุกคน เอาว่ะเอาเรื่องซาดว่ะ เรากำลังสร้างสะพานขึงครับทุกคนครับ ไถก้อนไถก้อน เอาว่ะสะพานขึงว่ะทุกคน ยี่เอาว่ะ ก็อาจจะแบบมันอาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะครับเพราะว่าเรา ไม่ได้ขับรถขุด คือคอนเทนต์หลักๆเราผมก็คือการขับรถขุดนะครับผม ในเกม Construction ครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็สลับสับเปลี่ยนกันไปกันบ้างนะครับ EP ที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะเดี๋ยวจะทำเป็น EP ให้แล้วกันนะท่านผู้ชม ทำทันหรือเปล่าวะเนี่ย ทำทันหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้ ปึ๊บอุ้ยหมุนเร็วนะ หมุนเร็วนะอู้สูงมากสูงมาก อุ้ยชนโอ้โห ขับยังไงให้ชนวะเนี่ย ขับยังไงให้ชนวะเนี่ย ว้าว เรายกขึ้นก็ได้นะครับ ช่วย ประมาณนี้ครับทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า เวลามันเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงวะ เฮ้ยอยากรู้เว้ย อยากรู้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 จ้า มันเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงวะหมุนเร็วนะเคนภาคนี้หมุนเร็ว ไม่เหมือนภาค3หมุนอย่างช้าเลย แสดงว่ามันต้องมีคนอยู่ข้างบนนี่เนาะ โอ้โหมันให้เรารถเคนออก อ่ะ อ๋อแสดงว่ามันจะขึงมันจะต่ออะไรวะเนี่ย ลองดูลอง ผมเอาออกแล้วนะครับ คันนี้ก็เอาออกด้วยนะครับทุกคน แม่เราแสดงว่าเราต้องต่อใหม่ดิเนาะ โอเคไม่ต้องขยับแล้วก็เดี๋ยวเอาคันนี้ออกด้วยคันนี้ไม่รู้ได้ใช้อีกหรือเปล่านะ ปั๊บเป็นอะไร เอาแล้วโอ้นี่ไงมันเป็นขึง เฮ้ยอ้าวเฮ้ยอ้าว โทษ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 ลูกพี่ อุ้ย EP ต่อไปเราจะได้ วางแผ่นปูนนะครับทุกคน ว้าว สุดจัดจริงๆอ่ะ สะพานโคตรดีอ่ะ โอ้นี่ไงนี่ไงโอ้มันจะเป็นรูปแบบนี้เนี่ยทุกคน มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นสะพานคล้ายๆสะพานแขวนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแขวนนะแล้วก็เอานี้ไป ต่อแล้วก็ เอาแบบสลิงเกาะกับไอตัวข้างบนน่ะ แบบแม่งออกแบบโคตรดีอ่ะ อันนี้เป็นเขาแบบเป็นแบบสำเร็จรูปอะไรใช่ไหม ปูนนะเนี่ยเป็นปูนผสมเหล็กใช่เหรอ โอ้โห มันเป็นถนนมาเลยข้างบนเป็นถนนเลยนะทุกคน ใช่ปะโอ้ยไม่ใช่เป็นเหล็กอ๋อแล้วเขาค่อยมาลาดถนนอีกกันอีกทีใช่ปะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะผมสำหรับวิดีโอนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะผมสวัสดีครับ ยอดชอบ